ทุกคนคะ จะบอกว่าต้นข้าวสูงมากค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าตรงที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าตรงไหนที่มันสวยมันสูงกว่าเราอีกค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือช่วยๆกันหลายที่ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เจ้าเด็กน้อยมาเฝ้าแม่เกี่ยวข้าว ก็เราก็จะต้องมีตอกนะคะ เป็นอาวุธประจำตัว อันนี้คือตั๊กแตน โอมาชาเปอร์ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Memo จะพามาดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะคะ ของคนในหมู่บ้านห้วยขนุนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเกี่ยวข้าวกันในนาที่ Memo เคยมาดำตอนนั้นนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือมันเหลืองอร่ามหมดแล้วนะคะ ก็มาช่วยกันเกี่ยวหลายคนวันนี้นะคะ คนในหมู่บ้านน่าจะมาประมาณ 30 กว่าคนค่ะ มาช่วยกันเยอะมากเลยนะคะทุกคน ก็พามาดูบรรยากาศค่ะ เพราะว่าเป็นสูงๆมาเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ จะบอกว่าต้นข้าวสูงมากค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าตรงที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าตรงไหนที่มันสวยมันสูงกว่าเราอีกค่ะ ต้นข้าวพันธุ์นี้แล้วค่ะ ที่ปกติแล้วแม่ Memo เขาจะปลูกพันธุ์นี้นะคะ แต่ว่าปีนี้เราเปลี่ยนพันธุ์ค่ะ พันธุ์นี้นี่คือใครปลูกก็สวยนะคะ เป็นพันธุ์ข้าวที่เสียหายน้อยมากค่ะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าบือต้าฟีค่ะ เนี่ยเหรอ อูว่าหมอ
ตาโพ ตาโพ
เออ เดี๋ยว นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือช่วยๆ กันหลายที่ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จหนึ่งคันนา เด็กๆ เด็กๆ อี วายุ กายุ <laughs> เอาเข้ามาแล้วด้วยยะ บอกว่านานี้นะคะทุกคน มีวัวด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงไก่ค่ะ มีทุกอย่างนะคะ สัตว์เลี้ยงก็มีค่ะ นี่ไก่เข้าไปในนี้นะ โอ๊ย ไก่มีไหนแล้ว ไก่อยู่ในนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ เจ้าเด็กน้อยมาเฝ้าแม่เกี่ยวข้าว ตื้อๆ มันจะรอฮะ น่ารักมากเลยค่ะ เจ้าตัวน้อยตัวนี้ <laughs> ค่ะทุกคน เมื่อเช้านี้ก็คือเขาเกี่ยวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตากแห้งประมาณบ่าย 2 เขาก็มามัดเข้ากันแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเขามัดยังไงค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย นี่ค่ะ เขาจะมัดใส่ในเอวแบบนี้นะคะ มัดตอกไว้ในเอวแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ มีกันคนละอันคนละอันนะคะ ตอนที่เขามัดนะ เขาจะเอาอะไรนะ ใบมันออกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้ปาก <laughs> ใช้ปากม้วนม้วน ม้วนม้วนแบบมัดแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ดูลงมาข้างล่างก็มัดแบบนี้ ไม่รู้ว่าเหมือนที่อื่นไหมคะ นี่นะคะทุกคน ก็วิธีการมัดข้าวที่บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถือข้าวมาฝั่งที่ถนัดนะคะ แล้วก็เอาตอกข้างหลังค่ะ มาเคี้ยวไว้ที่หัว เอ้ย ที่ปาก มาคาบไว้ที่ปาก แล้วก็มัดมัดมัดนะคะ นี่ค่ะ แห้งเร็วมากเลยค่ะทุกคน เมื่อเช้านี่คือตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ข้าวนี้นะคะ เวลามันแห้งเราไม่ค่อยมีน้ำหนักค่ะ แต่ว่ามันเป็นข้าวที่เวลาหุงแล้วนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลย นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามาช่วยกันเยอะมากเลยนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ถึง 4 โมง น่าจะเสร็จแล้วค่ะ งานนี้เร็วมากค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เจ้าของนาคือคนนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้คือเขา มัดข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยว Memo จะให้ดูว่าที่เนี่ยเขามัดข้าวกันยังไงนะคะ ก็เราก็จะต้องมีตอกนะคะ เป็นอาวุธประจำตัวอันนี้คือตั๊กแตน ตั๊กแตนตัวเมีย แล้วก็จะเอาตอกเนี่ยค่ะมามัดไว้ที่เอวแบบนี้นะคะ ก็ยกข้าวขึ้น อันนี้คือข้าวมันจะเริ่มแห้งแล้ว มันก็เลยแบบสามารถยกข้าวเร็วได้นะคะ มันก็จะไม่หนักแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็คาบไว้ที่ปากแบบนี้เนาะ <laughs> แล้วก็ดึง อันนี้คือแน่นหรือไม่แน่นต้องอยู่ที่เราดึงแล้วล่ะค่ะ ก็ม้วนม้วนม้วน นี่ค่ะ เขาก็จะทำกันแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเขาจะใช้ใบข้าวมัด เมื่อก่อนนะเขาทำข้าวไร่ค่ะ เขาจะใช้ใบนั่นเลยค่ะ มัดข้าวก็คือเกี่ยวเสร็จแล้วก็มัดเลย เนาะ อาเกลเนี่ย เลเจเนี่ย ปะยอม อากาบุเล ลาหยอ เลบุลาหยอ อ๋อ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแค่ข้าวไร่นะคะ ที่เขาจะ มัดข้าวโดยใบข้าวค่ะ ก็คือจะต้องไม่ต้อง เขาจะได้ เอ๊ะ เขาจะไม่ตาก ไม่ให้มันแห้งค่ะ เขาจะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็มัดใบข้าวเลย มันก็จะเร็วกว่านิดนึงค่ะ ก็สำหรับวิธีการมัดข้าวที่บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าของบ้านเพื่อนๆเป็นยังไง ก็คอมเมนต์ให้ฟังแบ่งปันกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมัดข้าวกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนเหลือแค่นี้นะคะ ก็วันนี้มาช่วยกันเยอะมากนะคะ พลังความสามัคคีค่ะ ก็อีกไม่กี่นาทีก็จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงนี่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สามัคคีคือพลังจริงๆค่ะ อันนี้เจ้าของน้ำบริการน้ำค่ะ <laughs> บริการน้ำดื่มให้คนที่มา ลงแขกนะคะ จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือเจ้าของ นานะคะ ก็มาบริการน้ำดื่ม ถ้าเป็นในไร่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ ตักน้ำในห้วยเล็กๆก็มาแบ่ง มา บริการให้กับคนที่มานะคะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้ไม่ร้อนมากค่ะอากาศกำลังดีเลย นี่นะคะทุกคนก็เนี่ยค่ะ ถ้าเรามัดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเก็บไว้ประมาณ 2-3 วัน เสร็จแล้วก็จะมาแบกรวมกันเพื่อที่จะทำการตีค่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใน EP หน้านะคะ
สำหรับการลงแขกเกี่ยวข้าววันนี้นะคะ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ ตอนเช้าก็คือเกี่ยวเสร็จตอนบ่ายก็ช่วยกันมัดเลยนะคะ ก็วิธีการมัดก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้เหมือนที่อื่นกันไหมยังไงก็คอมเมนต์ให้ฟังกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ